ครับเพื่อนๆเราอยู่กับคุณตังตังตังนะครับเหมือนกับเราเคยเจอเขามาก่อนแล้วหรือเปล่า เล่นไหมครับเล่นครับไปครับผม ไปครับเม็ดไปครับ เอ๊ะเดี๋ยวสกัดเลยเหรอ ไปครับผม เขากินเลยครับเราดันขึ้นไป ไปครับดันขึ้นไป เขากินเนี่ยเราต้องเอาโคนกินนะครับเพราะว่าเรือเราเปิดไม่ได้ โอเค กระเถิบครับกระเถิบ เราดันขึ้นไปเลยครับ เรากินลุกเขาก่อนครับผม เราลุกกินเรือเขาครับ อ้าวยอมแพ้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่กับคุณพงเทพนะครับมา เหมือนเคยเล่นกับเขาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามด้วยนะครับทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ โอเค ถ้าชอบก็สามารถ กดไลค์กดแชร์ได้ครับประมาณนี้ใช่ นะครับผมไป ไป ไป จอหน้าขุนแคป มากลางปีกครับ ทิมไปเลย โคนตายแน่โคนตายแน่ เอ้าไม่ตายเว้ยเขามีรู โอ้เขายังมีรูหนีไปทิมเลยครับ โอ้โหสุดยอดโคนเขามีรูเอาไว้หนี ไปครับม้าเราขึ้น ถ้าเราพลาดเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินแบบกินดะเลยนะครับประมาณนี้ ดูซิเอาไงเขากินเรากินครับ ป้องกันไม่ให้คนเขาลงมา อะไรจะทำไร มาสิเอาเม็ดเสียบเลยเรือลงมาสิ เขาจะเอาเรือลงมาครับ เดี๋ยวเราเอาเม็ดเตรียมเสียบ ไป เฮ้ยไอ้ยา สุดยอดมากครับเขาเอา ลงมาเลยเว้ยเรากินไปเลยครับ เดี๋ยวเราต้องคำนวณก่อนครับว่าเขาจะยังไงเราได้บ้างตอนนี้เขาสามารถลุกกินเรือเราได้ เราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะเอาโคนขึ้นไปนะครับ โคนแบบขึ้นรัวๆนี่อย่างนี้ เขาเอาเรือมาบังตาม้าตัวเอง สู้จอด ม้าน่าจะไม่รอดแล้ว อ๋อโอเค เขาเอาคนมาแลกนะครับ เราต้องเพิ่ม เชื้อไฟ <laughs> โอเค น่าจะถอยเม็ดหรือเปล่า เขาถอยโคนไม่ได้นะครับ มันดันมาเขาหาย ถ้าเขาถอยเม็ดเนี่ยคือเรากินเลย เราเอาโคนกินเลย เฮ้ย ไม่ถอยว่ะ เขาจะซ้อนให้ได้เว้ย ไปดีกว่าป่ะ โคนเต็มทิ่มอีกทีหนึ่ง เพื่อเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา ไปครับ เอา ไปครับผม เราจะไปทิ่มเขาตัวนูนแล้วนะ ทิ่ม แล้วก็เบี้ยฟรีนะครับ เราต้องถอยดีๆนะ เฮ้ย เขากินเลยเห็นไหม เราลุกเข้าไป โอเค เข้าไปแต้มนั้น เฮ้ย เรากินได้ดีกว่า เราดันกินหมาไปเลยดีกว่า นะครับ กินครับ ต้องดูดีๆนะครับว่าม้าเขาจะมาลุกอะไรเราได้บ้าง โอเค ไปครับ ถอย เขาลุกเราฝั่งนู้นได้ทีหนึ่งนะ เรากินเบี้ยเราไป กินได้กินไป โอเค ซึ่งเราจะแยงตรงนี้ครับผม โอเค แล้วเขาก็จะเปิดม้าลุกกิน เปิดม้ากินเรานะ โอเค เราลุกเขาไปก่อนดีกว่าครับ เราดันไปงี้เลย เพราะว่าม้าเราป้องกันอยู่ เขากินตัวนี้เราไม่ได้ เดี๋ยวเราจะทำการป้องกันไว้นะครับ เฮ้ย เขากินเลยว่ะ ท่านผู้ชม เขากินเลย เราก็กินบ้างครับ ลุก เราก็ถอยลงมาตรงๆ อะไร คุณจะทำอะไร ผมวางแผนไว้แล้ว วางแผนไว้แล้ว ม้ามันป้องกันพอดี ต่อเรือเขาน่าจะแพ้เลยครับ เอาไงครับ เรือ เอาไง เอาไง เรากระเถิบลงมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราจะกินแล้วนะครับ อันนี้คือกินจริงๆนะ เฮ้ย เอาวะ กินดีครับ กินดีครับ ป้องกันไว้ครับ นี่ครับผม เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยว เรากินเรือเขาได้ เรากินเรือเขาได้แล้วนะครับ เขาจะต้องเลื่อนรีบเดินเรือหนีแล้ว ไม่นั้นเราจะกินเรือเขาละ เอาไง คุณจะแลกกับเบี้ยไหม เฮ้ย คุณจะแลกกับม้าไหม คุณพงเทพ เขาจะไปกินม้าตัวบนเรานะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราก็จะกินเรือเขาอะ เราหิว อะไรอย่างงี้ เราจะเอาม้าตัวนี้กินเรือเขา เบี้ยเขาฟรีนะครับ ตอนนี้ เอาไงครับ กินครับผม ตอนนี้ขุนเขาอยู่ในตาอันตรายมากๆนะครับ เขากินเราไม่ได้นะ แต่ว่าเราจะเล่นขุนเขาละ โอเค ไปครับ เขาจะไปกินเบี้ยเรา อันนี้ผมเดานะ โอเค ซึ่งเขากินไม่ได้แล้วครับ ไป ใช่ครับ อ่ะ เราลุกตัวนี้ เราลุกตัวนี้ โอเค เราดันตัวนี้ไปเลยครับ เรากินตัวนี้ โอเค เราลุกตัวนี้ครับ วิชาม้าถล่ม กินเข้าไป จะมาสู้ม้า2ตัวได้เหรอ โอเค เราตัวนี้ดีกว่า ท่านผู้ชม เรากินลูกตัวนี้ครับ เขาจะมา กินเบี้ยเรานะครับ โอเค เราไม่ให้กินครับ แบบนี้ เราไม่ให้เขากินม้านะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขุนมีรูออกรูเดียวนะครับท่านผู้ชม ไป ไป โอเค เขาจะไปกินตัวบนแล้วนะครับ จ่อๆไว้ดีกว่า โอเค ไปครับผม เรา ดันขึ้นไปตรงๆครับ โอเค เขาจะมากิน ไอ้ตัวนี้เราเนอะโอเคแป๊บนึงครับ คิดว่าเขาน่าจะกิน เอาเรือกินม้าเรา2ตัวเลย ซึ่งเขาก็แพ้อยู่ดี เพราะว่าเรามีเรือไง นับไปเลย นับไปเลย เรามีเรือครับผม ไปครับ ไปครับ ไปครับผม นี่บีบบังคับ บีบบังคับ ไปครับผม ลุกเข้าไป พอดี โอ้โห 15 พอดี โอเค รอป่ะ